นี่นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ วันนี้เอ็ดจะมาโชว์โรงแรม Four Seasons นะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ คือล็อบบี้โรงแรมแบบอลังการมากอะมีช็อป Hermes ด้วยนะครับ อยู่ในโรงแรมเลิศมาก มาชมห้อง Four Seasons ของเอ็ดได้เลยนะคะ ตามเข้ามาเลยนะ cameraman จะไม่ค่อยรู้เรื่องจะบ้งๆนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยแต่ Four Seasons มันจะมีความอลังการอยู่แล้ว คือเอ็ดชอบเครือโรงแรมนี้มากเนี่ยเข้ามาปุ๊บซ้ายมือมันก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับนี่นะครับเขาออกแบบมาดีมากนะ ใครที่แบบเป็นคนที่แบบพกกระเป๋าเวลาเดินทางเนี้ย ก็นี่มีช่องให้ใส่แบบหลายช่องเลย ตู้ต่อไปนะครับ จะมีที่แขวนเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ ของ Four Seasons ทุกอย่างจะมีลายของเขานะครับ Pay attention in detail แล้วก็คุณภาพดีมากเห็นไหมนี่มีที่แขวนเดรส มีที่แขวนกางเกงของผู้ชาย มีไม้แขวนเสื้อธรรมดาด้วย ต่อมาตู้ต่อไปก็เป็นที่วางกระเป๋า ซึ่งเอสก็วางกระเป๋าไปแล้วนะครับตามมาเลยครับ ก็จะมีที่วางกระเป๋าอาจจะมีที่วางของอีก แล้วข้างล่างก็จะมี slipper ให้อุ้ย slipper อันนี้ดูบงๆนะ ปกติคุณภาพของ Four Seasons มันจะดีกว่านี้นะ แล้วเขาจะมีแบบพวกถุงใส่แบบ laundry bag พวก shoe bag อะไรบอกว่าคุณภาพบางทีอ่ะดีกว่า ของพวกดีไซเนอร์อย่างพวก Jimmy Choo Jimmy Choo ของ Four Seasons อ่ะคุณภาพดีกว่าอีก เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ส่วนของห้องน้ำคือชอบมากตรงที่มันจะมี bathtub คือโรงแรมของ Four Seasons เนี่ยเกือบทุกที่เลย มันจะมี bathtub แล้วก็ shower จะแยกนะครับ อันนี้จะเป็นประตูเป็นบานเลื่อนอย่างนี้ เราจะปิดให้ดู พอเปิด แล้วก็แต่งตัวแบบโป๊เนาะอ่อยผัวไปอะไรประมาณนี้ bathtub เป็น Italian marble นะครับ คุณภาพดีมาก ตึกของโรงแรมตึกนี้นะคะ เคยเป็นบริษัท insurance มาก่อน คือจุดเด่นของโรงแรม Four Seasons น่ะ คือเขาจะชอบไป take แบบ historical building ก็คือตึกที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ของเมืองนั้นๆในโลกอ่ะ แล้วก็สร้างมาเป็นโรงแรม ซึ่งโรงแรมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ซึ่งน่าจะเป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดแล้วใน ในเมืองมาดริดหรืออาจจะในประเทศสเปนเลย ก็ได้นะ อันนี้ที่ทาง front เขาเคลมไว้ แต่ข้างล่างมีช็อป Hermès ใหญ่มาก อีดอกทองงงเลยค่ะ เราต้องเข้าไปช็อปแล้ว toiletry ของโรงแรมนี้เอชอบมาก มันจะเป็นของ Hermes แต่มันไม่ใช่ Hermes Edition ธรรมดาที่เขาให้ที่โรงแรม Novotel นะครับ อันนี้มันจะเป็น Un Jardin sur le Nil นะครับ ก็คือ กลิ่นลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ ห้องส้วม ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็น Italian marble ดูดี ข้างบนก็ดูดี มีลำโพงลำโพง เปิดอะไรข้างในห้องน้ำก็ได้ยินเนาะ เป็น rain shower นะครับ ก็อย่างที่บอกไป ไม่พูดเยอะเนาะ อันนี้สามอันของ Jardin un Souvenir นะครับ จะพาไปดูห้อง bedroom นะครับ ถ้าเทียบกับ Madrid Standard ถือว่าใหญ่ประมาณ สี่สิบห้า square meter นะครับ แล้วก็อ่ามาต่อไปในช่วงของมินินิบาร์นะครับ รีวิวตั้งแต่หัวยันฮีเลยนะคะ แก้วก็ดูคุณภาพดี มีนี่ครับ แก้วน้ำ มีแก้ว tumbler ใส่พวกวิสกี้เนาะ มีแก้วแบบแชมเปญ หรือว่าพวก sparkling wine มีแก้วไวน์ขาว ไวน์แดงให้ด้วย แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบโอ s คูลนิดนึงนะครับ พวกของที่เป็นของกินอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะไม่ฟรีเนาะ เราต้องเช็คนะครับ มันจะมีเขียนบอกหมดเลย แต่ว่ากาแฟกับน้ำเปล่าอันเนี้ยฟรีชัวร์ๆเพราะว่ามันไม่แทบไม่มีโรงแรมที่ไหนในโลกเลยนะครับ ที่ชาร์จอีพวกกาแฟกับน้ำเปล่า ถ้ามันชาร์จก็แหกมันเลยนะคะ ร้านนี้ก็คือมินิบาร์นะครับ ถ้าจะกินอะไรก็ดูราคาก่อน ส่วนมากมันจะมี price list season เนาะ ทางทางที่โรงแรมที่ไปพักอย่างเอสเอสเนี้ยเพิ่งไปพักที่เรดิสันมาใช่ไหมครับเรดิสันคือแบบว่าตู้เย็นนี่คือปิดแล้วคือไม่ให้ใช้เลยเพราะว่าเป็นโควิดใช่ไหมแต่ Four Seasons นี่คือมันเหมือนเป็นห้าดาวบวกๆอ่ะ มันก็ทำไมพ่อมาซูมหน้าด้วย อย่าบูลลี่ฉันนะลงช็อกโกลงช็อกโกแลตมีหมดเลยอ่ะมีเอามงแอลมอนคือมาที่เนี่ย มาอยู่ที่ Four Seasons ถ้าถ้ามีตังค์ยังไงก็ไม่อดตาย เพราะว่า service ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดอยากได้อะไรก็ได้ อย่างเอสอะมาอย่างเงี้ยกระเป๋า delay ใช่ไหมครับ ก็เลยบอกแฟนว่าเธอไม่ต้องดีลแล้วเพราะว่าดีลอะไรที่เป็นสเปนที่เราคุยภาษาสเปนไม่รู้เรื่องเงี้ยมันลำบากมากก็เลยบอกเขาบอกว่าเฮ้ยไปคุยกับ concierge เลยแล้วเดี๋ยวให้ concierge จัดการให้เพราะว่า concierge ที่ Four Seasons อะมันเลิศมากมันจะแบบโอเค รับเรื่องมาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจัดการให้เราก็อยู่นั่งสวยๆยืนอยู่เฉยๆนะครับอันนี้แก้วกาแฟ ก็มีแก้ว to go ให้ด้วย มีป๊อปคอร์น กาแฟไทยของลาบาซ่าเอ็นไม่ค่อยชอบยี่ห้อนี้เท่าไหร่เอ็นชอบของเนสเปรสโซ่มากกว่า แต่ก็ เออมันให้ฟรีอะและอันนี้ชาที่บอก อืม ชายี่ห้อนี้ก็เคยไอตรง safety deposit box อ่ะ มันจะมีไอ้นี่ด้วยที่ใส่เจวเวลรี่ให้ด้วยดูดี มีรูปถ่ายสวยๆ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ เป็น commentary อ่าไม่เป็นชื่อแฟน welcome letter ของ Four Seasons จะเขียนด้วย handwriting เสมอนะครับ ด้วยลายมือตลอดจะไม่มีการพิมพ์โบงมงเบเบมาไม่มีนะจ๊ะ Four Seasons เขียนด้วยลายมือตลอดเขา pay attention in detail มาก เพราะฉะนั้นราคาห้องมันจะสูงมากก็อย่าไป คือถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่พิเศษจริงๆอ่ะแนะนำเลยเพราะเอสไป Four Seasons มาหลายที่มากเอสไม่เคยผิดหวังเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเครือโรงแรมที่เอสชอบที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็นี่มันจะมี complimentary welcome ให้ปกติอ่ะเขาจะมีแบบพวก complimentary drink complimentary drink อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ให้แต่เอ็ดว่าพวกโควิด ช่วงโควิดอาจจะแบบที่ชอบที่สุด คืออันนี้เหมือนโควิด Essential Set นะครับ มีทั้ง Sanitizer แอลกอฮอล์เจล กระดาษเปียก แล้วก็หน้ากากคือดีมากเขา pay attention in detail นะครับ แล้วก็ นางบอกว่าเตียงของ Four Seasons น่ะ no doubt มากนอนสบายคือสบายหมดอะในเรื่องแบบทุกช่วง
ท่าทุกจังหวัดเลิศจริงๆ
นะคะ แล้วก็ การสั่งการก็คือสั่งการด้วย iPad โทรหา front desk ก็คือใช้ iPad โทรนะครับอ่ะนี่ส่วนของเตียงอ่ะเราจะเราจะเด้งให้ดูว่าเตียงมันจะแบบเด้งขนาดไหนนะ one two นะครับ ถ้าแม่เห็นแม่ต้องตบแน่เลยเพราะแม่เกลียดการแบบใส่รองเท้าแล้วก็ถอด คือต้องอาบน้ำก่อนถึงจะขึ้นเตียงได้นะครับ อ่า ไปส่วนต่อไป อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ ก็ใครมาก็นั่งอ่อยผัวนั่งอะไรกับผัวก็ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบที่นั่งกินแชมปงแชมเปญดูทีวงทีวีนะ ห้องมันไม่ได้ใหญ่มาก มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็อันนี้เป็น balcony ซึ่ง เปิดออกได้ Lighting จะปรับได้สามระดับนะครับ อันนี้คือระดับสว่างสุดเนาะ จะ dim ลงนิดนึง เห็นไหมก็โรแมนติก หรือว่าจะใครที่ชอบปิดไฟมืดๆนะ ก็จะ dim ลงได้อีกนะคะ อันนี้คือ dim สุดละ ก็ถ้าถ้าหน้าเหี้ยก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะ ก็อาจจะต้องปิดหมดเลยเนาะ แต่พอดีสวยก็สว่างสุดเลยเนาะ พูดเล่น <laughs> ก็ประมาณ dim dim เราก็ชอบ dim dim เหมือนกัน ครับ เฉลิมฉลองนั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวห้องเราจะไปโชว์พวกสปาอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในวิดีโอหมดเลยนะครับ ติดตามต่อไปพาไปสปานะคะ มาว่ายน้ำนะครับ อยู่สระที่โรงแรม Four Seasons มันจะมีสระใหญ่ อันนี้เป็นสปาที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ ที่เขาเคลมไว้ แล้วก็มันจะมีสระน้ำอุ่นด้วย เอ็ดก็ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว คือแบบน้ำดีมาก อันนี้เพิ่งว่ายมาแบบหลายรอบนะ ก็เลยแหกนิดนึง แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับ เขาบอกว่า occupancy ตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะต่ำ เพราะว่าประเทศในยุโรปล็อกดาวน์หมดนะครับ แล้วก็แขกส่วนมากที่มาคือเป็นมาจากอาหรับ country เพราะว่าเขามี private jet เขาไม่ต้องแบบว่า <laughs> ไม่ต้องพึ่งพาสายการบินเนาะ ก็บินมาได้เลยนะสระใหญ่มาก บริการดีมาก ต้องจองก่อน เขาจะกำหนดจำนวนคนแล้วก็เช็คอุณหภูมิด้วย ก็ procedure เขาค่อนข้างจะดีเราก็ไว้ใจในระดับหนึ่งเลย เพราะเขาก็เช็คเราละเอียดมากเหมือนกันเนาะ คือเอสออกไปว่ายน้ำหนึ่งชั่วโมงอะกลับมาปุ๊บ มีการ turn down กันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้คือ turn down service นะครับ คือเขาจะเข้ามาจัดความเรียบร้อยของห้องอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอา ice bucket อะไรเงี้ยมาให้ปกติมันจะมีพรมปูที่พื้น แต่อาจจะกลับมาอีกทีนึงนะ เพราะว่าโรงแรมพวกนี้มันจะมี turn down service นะครับ ก็เหมือนแบบส่งเราเข้านอนอะไรเงี้ย ส่งแล้วให้หลับไม่ต้องฟื้นตื่น ไม่ต้องมีหนีไม่ต้องพ้นเลยประมาณนี้เห็นไหมก็เรียบร้อยเลยทีเดียว คือ Four Seasons อะยังไม่เคยไปที่ไหนแล้ว เอ็ดดี้ต้องอ้าปากกรีด complain เลยสักรอบ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโรงแรม Four Seasons ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับ โรงแรมที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้ว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศสเปน เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว การท่องเที่ยวในช่วงเวลานี้มันจะลำบากนิดนึง แต่ว่า manageable เดี๋ยวจะทำวิดีโอบอกข้อควรระวังต่างหากไว้ด้วย แล้วก็ shopping vlog ร้านอาหารเด็ดๆในเมืองมาดริดนะครับ ใครชอบคอนเทนต์เหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย